สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับผมหมอนัทจากช่อง Meetdoc Channel นะครับ ช่องที่จะนำความรู้ดีๆทางการแพทย์มาเสิร์ฟให้ทุกท่านฟังถึงบ้านนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะทำเรื่อง ยาฟาวิพิราเวียนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของวิธีการกิน เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ หลายคนจะต้องทำ home isolation การทานยาฟาวิพิราเวียให้ได้ผลนั้นทานอย่างไร ไปฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นต้อง พาทุกคนไปทำความรู้จักกับยาฟาวิพิราเวียก่อนนะครับ ยาฟาวิพิราเวียเนี่ยหรือมีชื่อย่อนะครับ T705 นะครับ มีชื่อทางการค้าชื่ออวิแกน เป็นยาต้านไวรัสที่พัฒนาโดยบริษัทโตยาม่าเมดิคอลนะครับ ของประเทศญี่ปุ่น จริงๆแล้วนะครับ ยาฟาวิพิราเวียเนี่ยมีความสามารถในการต่อต้าน RNA ไวรัสหลายชนิดนะครับ โดยเฉพาะช่วงต้นปีกลายนะครับ ช่วงที่โควิดเริ่มระบาดนะครับ ก็มีการทดลองใช้กับคนไข้ในประเทศจีนในช่วงแรกเลยนะครับ ก็ปรากฏว่า สามารถที่จะป้องกันนะครับ การลุกลามของเชื้อโควิด -19 ได้ในค่อนข้างดีทำให้ยาฟาวิพิราเวียเนี่ย ได้รับการรองรับในการใช้ในระยะสั้น โดยเฉพาะกับผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ย ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ ก็เป็นยาต้านไวรัสชนิดแรกๆที่หลายๆคนรู้จักกันในโลกนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเองก็นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น นะครับ มาใช้กับคนไข้โควิด -19 ตั้งแต่ ช่วงที่ระบาดและลอกแรกนะครับ ก็เป็นยาที่รัฐบาลใช้เป็นยาอันดับต้นๆเลยในการที่จะสกัดกั้นไม่ให้เชื้อไวรัสเนี่ยลุกลามในคนไข้ที่เริ่มมีอาการนะครับปัจจุบันนะครับยาฟาวิพิราเวียในประเทศไทยนะครับ นำเข้ามาจาก 2 ประเทศนะครับ คือญี่ปุ่นก็คือต้นตำรับคืออวิแกน แล้วก็มียาฟาวิพิราเวียที่ผลิตในประเทศจีนนะครับ โดยบริษัทไฮซันฟาร์มานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีมากกว่า 2 บริษัท แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยในตลาดเมืองไทยมี 2 บริษัทนะครับ ทั้ง 2 บริษัทเนี่ยล้วนแล้วแต่ตัวยาเหมือนกันก็คือยาฟาวิพิราเวียนะครับ ขนาดก็คือ 200 มิลลิกรัม นะครับ กล่องหนึ่งก็จะมี 40 เม็ดบ้างนะครับ 100 เม็ดบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คนไข้เวลา ไม่สบายเริ่มรู้สึกตัวเองว่าจะเป็นโควิดเนี่ย ก็จะเริ่มต้องทานให้เร็วที่สุด นะครับ คือบางครั้งเนี่ยการทานช้าก็อาจจะทำให้ได้ผลไม่ดี ก็คือเชื้อมันลุกลามแล้ว เพราะว่าฤทธิ์ของ ยาฟาวิพิราเวียนะครับ คือการที่จะ ป้องกันการแบ่งเซลล์นะพอไวรัสเนี่ยมันแบ่งเซลล์ไม่ได้ ตัวที่มันอยู่มันก็จะค่อยๆตายไปนะครับไวรัสจะรุนแรงได้ก็คือมันสามารถมีเวลาในการแบ่งเซลล์พอแบ่งมากขึ้นมากขึ้นก็ลุกลามจาก ในโพรงจมูกคอหอยก็ลงไปสู่ปอดด้านล่างนะครับก็ทำให้ติดเชื้อในปอดได้ ทีนี้วิธีการทานนะครับ ยาฟาวิพิราเวียนะครับเริ่มต้นเลยนะครับถ้าแบ่งคนไข้เป็น2กลุ่มเนื่องจากว่ายาต้องคำนวณตามน้ำหนัก ตัดที่น้ำหนัก90ถ้าน้ำหนักน้อยกว่า90นะครับเริ่มต้นทานวันแรกเนี่ยทาน มื้อละ9เม็ด นะครับ2มื้อก็คือแบ่งกันห่างกัน12ชั่วโมง ย้ำว่าเป็น12ชั่วโมงไม่ใช่มื้ออาหารนะครับเพราะว่ายาต้านไวรัสจะได้ผลดีคือต้องมีเวลาแบ่งเท่าๆกัน บางคนทานอาหารช้าทานอาหารเร็วยาจะไม่ได้ผล นะครับ ถัดมานะครับในวันที่2ถึงวันที่5นะครับก็4วันนะครับ ทานเหลือมื้อละ4เม็ดนะครับ ทุก12ชั่วโมงเหมือนกัน นะครับก็คือวันละ8เม็ดนะครับ ครบ5วันนะครับประเมินถ้าอาการดีขึ้นก็สิ้นสุดการรักษานะถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็พิจารณาทานต่ออีก1ชุดอีก5วัน ทีนี้ถัดมาสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับในวันแรกจะให้ทานเริ่มต้นที่12เม็ดทุก12ชั่วโมงคือ24เม็ด นะครับหลังจากวันแรกผ่านไปนะครับวันที่2 3 4 5ทานมื้อละ5เม็ดทุก12ชั่วโมง นะครับก็ วันละ10เม็ดนะครับ ทุก12ชั่วโมงนะครับย้ำไม่ใช่เช้าเย็น นะครับก็ ถ้าทานได้เร็ว ก็เชื่อว่ามันจะสามารถที่จะยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสได้ หลายๆคนที่ทานได้เร็วเนี่ยก็สามารถที่จะคุมอาการได้โดยที่ทำร่วมกับ เป็น Home Isolation นะครับอาจจะกินคู่กับฟ้าทะลายโจร คู่กับสมุนไพรอื่นๆได้ไม่ได้ห้ามกันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นยากลุ่มแผนปัจจุบันนะกลุ่มฟ้าทะลายโจรกระชายผมก็แนะนำไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยไม่ได้ห้ามทานด้วยกันทานด้วยกันได้และหลายคนก็ทานแล้วได้ผลดี นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่ป่วยนะครับเป็นโควิดระยะเริ่มต้น และหาซื้อหรือว่าเข้าถึงยาฟาวิพิราเวียได้และไม่แน่ใจกับการทาน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ